สามสี่
สโลแกนกลุ่มนะคะ
ภาษาไทยอ่อนหวานละมุนละไม เพียบพร้อมกายใจ ความคิดฉับไว งามอย่างไทย ก้าวไกลข้างหน้า เฮ้
ละมุนละไมจังไหนสิชี้โดชี้เดโอ้ยภาษากาย
ค่ะต่อไปจะเป็นการนำเสนอตราสัญลักษณ์ประจำกลุ่มนะคะ
ไม้ชี้
สำหรับตราสัญลักษณ์ของกลุ่มเรานะคะ จะออกแบบดีไซน์ด้วยดอกอินทนิลนะคะล้อมรอบจำนวน 5 ดอกค่ะ และจะมีเทียนอยู่ตรงกลางจำนวน 6 เล่มค่ะ ซึ่งดอกอินทนิลนะคะ เปรียบเสมือนสมาชิกนักศึกษาทั้ง 5 คนค่ะ ที่กำลังเติบโตในสายวิชาชีพครู เพื่อจะไปเป็นครูที่ดีในอนาคตค่ะ และเทียน 6 เล่มนะคะ เปรียบเสมือนสมาชิกกลุ่มป.6 ค่ะ และอีกนัยหนึ่งนะคะ ก็เปรียบเสมือนอาจารย์ในสาขาทั้ง 6 ท่าน ที่เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางสั่งสอนลูกศิษย์ทุกคนให้ไปถึงฝั่งฝันค่ะ และสีประจำกลุ่มของพวกเรานะคะ ประกอบด้วยสีม่วง
แสดงว่าอาจารย์คนอื่นวิชาอื่นเธอไม่นับถือเลยใช่หรือไม่ อันนี้ไม่น่าจะใช่ความหมาย ไม่ต้องพูดถึง
และสีประจำกลุ่มของพวกเรานะคะ ประกอบด้วยสีม่วง สีเหลือง และสีขาวค่ะ สีม่วงหมายถึงความอดทนอดกลั้น และความอ่อนน้อมถ่อมตน สีเหลืองหมายถึงแสงสว่างทางปัญญา ความรู้ ความเฉลียวฉลาด สีขาวหมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์และความดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอเพลงประจำกลุ่มของพวกเรานะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ถ่ายเดิมอีกแล้วหันหลังอีกแล้ว ตอนนี้พอหายไข้ก็คึกคักเลย
สาวผู้ไทยในกลุ่มนี้ ผู้ไทยในกลุ่มนี้ ผู้ไทยในกลุ่มนี้ ผู้ไทย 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 ครูกนิกา คุณธนากร ชนีดาภา คุณวิชาดา คุณสุธินันท์มารวมตัวกันออกมานำ
เพิ่มเสียงอีกหน่อยได้ ฟังไม่ออก
รับฟันนั้นตั้งใจครูผม ตั้งใจเรียนก็น่าชื่นชม ตั้งใจเรียนก็น่าชื่นชม พนมมือกราบก้มให้ครูประถมแน่เด้อ สาวผู้ไทยผู้ไทยเลย ผู้ไทยผู้ไทยเลย ผู้ไทยผู้ไทยเลย ผู้ไทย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  ครูกนิกา คุณธนากร ชนีดาภา คุณวิชาดา คุณสุธินันท์มารวมตัวกันออกมานำเสนอ ให้พวกเธอตั้งใจฟังเด้อ อย่าละเมอรับฟันนั้นตั้งใจครูผม ตั้งใจเรียนก็น่าชื่นชม ตั้งใจเรียนก็น่าชื่นชม พนมมือกราบก้มให้ครูประถมแน่เด้อ ส่งหัวใจเพื่อร่วมกันสืบสาน มีปณิธานผู้ยามเติบใหญ่ ให้เจ้ามีความคิดก้าวไกล ให้นำพาไปสู่ฝันพ่อแม่คอย สาวครูไทยยุคใหม่ สอนด้วยใจไม่เก่งไม่ปล่อย สอนมุ่งเน้นต้องเรียนบ่อยๆ สอนมุ่งเน้นต้องเรียนบ่อยๆ สอนนักเรียนต่อไป ให้พัฒนาเด้อเฮา